เพียวมั่นใจ Nestle Pure Life ด้วย Intelligent Micro Filter กรองสะอาดทุกอณูไม่มีรส ไม่มีกลิ่น สะอาดมากกว่าที่ตาเห็น สดชื่น Nestle Pure Life ดื่มเลย
อร่อยดี
อยากรู้ไหมทำไมถึงอร่อยดี
เริ่มจากการใช้กะทิชั้นดีที่คั้นเฉพาะมะพร้าวสดเนื้อหนา เริ่มต้นด้วยอร่อยดี ปลายทางก็อร่อยดี
พิสูจน์ความอร่อยแล้ว เจ็ดสิบ ประเทศทั่วโลก
การมาชมกันต่อนะครับเมื่อวานนี้ทีมชาติไทยเอาชนะโครเอเชียไปสามเซตรวดวันนี้เจอเกาหลีใต้โจทย์ง่ายกว่าเดิม
เอาจริงๆแล้วด้วยดูจากสภาพทีมของเกาหลีใต้ตอนนี้แข่งว่าน่าจะง่ายกว่าเดิมถ้าหากว่าน้องยังคงเล่นในเขาเรียกว่าในลักษณะเดิมนะฮะความนิ่งแล้วก็เขาเรียกว่าวิธีทำสกอร์นะฮะในในเกมรุกแล้วก็เกมเดียวฮะ
อืม ครับ
ใช่ก็ก็น่าจะมีโอกาสชนะได้
ครับเมื่อวานนี้ทีมไทยเอาชนะโครเอเชียไปสามเซตรวดแบบสบายๆนะครับแต่ว่าวันนี้เจอกับเกาหลีใต้ซึ่งเกาหลีใต้เองเขาก็ขาดผู้เล่นตัวหลักๆในอดีตนะอย่างกัปตันคิมหรือว่าคิมซูจีคิมมีจินผู้นี้ไม่เล่นแล้ว
ใช่ครับคือต้องบอกงี้ว่าตอนนี้เขาเปลี่ยนทีมเยอะ
ครับ
นะครับทั้งตัวผู้เล่นเองทั้งตัวโค้ชด้วยในปีนี้นะครับอย่างในแมตช์ปีนี้เนี่ยอย่าง วี เอ็น แอล ไม่ชนะใครเลย
อืม
มาแมตช์ชิงแชมป์โลกตอนนี้ก็ยังไม่ชนะใครยังไม่ได้เซตใคร
ยังไม่ได้เซตด้วยนะครับ
แล้วก็ที่สำคัญคือแต้มยังไม่ถึงคือเซตที่ที่ที่เสียคือแต้มยังไม่ถึงยี่สิบเลย
ครับก็อย่าลืมครับเดี๋ยวมาให้กำลังใจทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยเรานะครับร่วมกับกิจกรรมดีๆที่ทาง Workpoint ช่องหมายเลข ยี่สิบสาม มีให้ได้ชมกับการเกาะจอรอเชียร์วอลเลย์บอลหญิงชิงแชมป์โลกนะครับก็เข้าไปร่วมสนุกได้ที่ Facebook Fanpage ข่าว Workpoint ยี่สิบสาม ลุ้นรับลูกวอลเลย์บอลพร้อมลายเซ็นของทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยเรานะครับและก็ลุ้นรับเสื้อกีฬาแกรนด์สปอร์ตกติกาง่ายๆครับเพียงถ่ายภาพขณะชมที่หน้าจอช่อง Workpoint และโพสต์รูปใต้คอมเมนต์ของกิจกรรมเขียนเชียร์ให้กำลังใจนักกีฬาที่ชอบพร้อมติดแฮชแท็กตบสนั่นโลกเพียงเท่านี้ก็ลุ้นรับรางวัลกันได้นะครับร่วมสนุกได้ตั้งแต่วันนี้ถึง สิบเก้า ตุลาคมนี้โดยจะประกาศรายชื่อผู้โชคดีในเพจข่าวเช้า Workpoint ยี่สิบสาม เท่านั้นครับเราพักกันตรงนี้สักครู่ครับเดี๋ยวช่วงหน้ามาร่วมกันส่งใจเชียร์ทีมวอลเลย์บอลหญิงของไทยครับ
บางจากรังสรรค์โลกยั่งยืนด้วยนวัตกรรมสีเขียว บี ซี พี จี สร้างโลกสีเขียวที่ยั่งยืน เบอร์ดี้แมคโลชูการ์อร่อยเข้มน้ำตาลน้อยกว่า สปอนเซอร์สดชื่นรวยทองลุ้นรวยทุกเดือนมูลค่ารวมสองล้านบาท add ไลน์ส่งเลยถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมนี้ กิฟฟารีนไฮยา Super Concentrate Serum เติมขวดนี้เพื่อผิวดูกระชับ บิ๊กซีมี